สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่วัดเขาช่องชาดนะครับ วันนี้พามาเที่ยวนะครับผมวันนี้มากันทั้งครอบครัวจะมีแม่ครับ แล้วก็มีแฟนนะครับ แล้วก็มีน้องแล้วก็พี่นะครับ นะครับ นี่ครับผมอืม เดี๋ยวมาดูกันครับเนี่ยมีหมูป่าด้วยนะครับ
พี่วันถ่ายรูปให้หน่อยสิ
นี่นะครับ
ถ่ายรูปดูกันหน่อย
ดูครับดูหมูป่า นี่ อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปกับน้องนะครับ อ่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอ่ะเดินหนีแล้วครับ เดินหนีไปแล้ว <laughs>
รูปหรือวิดีโอ
รูปนี่ครับวิธีเอื้นเอื้นหมูนะครับเอื้นยังไงอะ ตีดตีดแม่บอกว่าตีดตีดตีดครับ <laughs>
บ่เห็นหมูโดนแล้ว
นี่นะครับคณะทัวร์นะครับ วันนี้ นะครับ วันนี้คณะทัวร์ ครับ เนี่ยแม่เรียกหมูว่าตีดตีดตีดนะเรียกไม่มาครับ อันนี้เรียกหมา นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปทำบุญนะครับ นู่นเลย นู่นครับองค์ใหญ่มากครับ สีขาวนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าทำบุญดอกไม้ธูปเทียนนะครับ นะ
เขียนให้ก็เขียนชื่อนำบ่
ครับทำบุญนะครับนี่เลย
อ๋อจ้ะ
ครับบันไดเจ็ดสิบเก้าขั้นนะครับ จะขึ้นไป
เขาต้องนับเบิ่ง
นะครับ เดี๋ยวลองนับดูนะครับว่าขึ้นว่าเท่าไหร่นะครับ
เพราะว่าเขาเจ้าแบบ
ครับมีใบสีด้วยนะครับ
จ้า ดอกไม้ธูปเทียน
นี่ครับทำบุญแล้วก็ นะครับ ลงชื่อนะครับ นะครับทำบุญแล้ว
เพิ่นเลี้ยงมาได้หลายปีแล้ว
ธูปเทียน นี่นะครับดอกไม้ธูปเทียนนะครับ
จ้า
นี่นะครับ นี่นะครับยังมีอันนี้มีการเลือกนะครับ เอาเงินนะพันเงินพันทองนะครับ นะครับ แต่ทองดีกว่าครับ ทองราคาขึ้นนะ <laughs> นะครับเราเราจะขึ้นไปไหว้นะครับ เมื่อกี้ถามพี่เขานะบอกว่ามีทั้งหมดเจ็ดสิบเก้าขั้นนะครับ แต่บางคนนับได้เจ็ดสิบสองขั้นนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูนะครับ แต่ยังไม่เรา ไป นี่นะครับพานทอง แง่หรอเดี๋ยวเราเดินขึ้นนะครับ นี่ครับสวยมากนะครับผม แนะนำให้มาเที่ยวนะครับ ตอนนี้วัดยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ดูจากตรงนี้นะครับ ยังฉาบอะไรยังไม่เสร็จ
ถ่ายรูปนิ่งเป็นพระให้ดูหน่อยนะกับขั้นบันได
ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาร่วมทำบุญนะครับ นี่เลยนะครับผมได้บุญเยอะมากๆนะครับ มาเลยนะครับผม สวยจริงๆนะครับ องค์ใหญ่มาก
ผมหนูยุ่งไหม บอกได้นะเวลาในกล้องถ้าทางไหนดูแล้วโออ่ะ
ได้ นะครับ นี่ครับสวยมากครับ ไปเดี๋ยวเดินขึ้นไป เนี่ยมาเนี่ย เราก็ถอดรองเท้าก่อนนะครับ ถอดรองเท้าเสร็จเราเดินขึ้นไปนะ โอ้สวยมากครับ เนี่ยครับ สวยไหมครับผมดู นี่เลย โอ้ นี่นะครับ อยู่ข้างบนแล้วนะครับ จะมีวิวนะครับสวยมากนะครับนู่นเลย นะครับเดี๋ยวเรา จะเดินเวียนอ้อมมาด้านนี้นะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูด้านในนะครับ เราจะพาเดินเวียนนะสักสามรอบนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลกับครอบครัวแล้วก็ตัว ของเรานะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปด้านในนะครับ กำลังสร้างนะครับที่นี้นะครับถ้าใครอยากจะมาทำบุญนะครับนี่เลย สวยมากครับดูด้านหลังนะครับนี่เลย นี่ครับมีนักท่องเที่ยวมาด้วยนะครับผม มาเที่ยว
มันย้อนแสง
นี่ครับมองเห็นวิวนะครับ
ไปแบบเห็นวิว
โอ้ นะครับดูพระอาทิตย์นะครับผมนี่เลย แต่เราเดินเวียนนะครับสามรอบนะครับ นะครับ ครับด้านล่างครับเนี่ยมีนักท่องเที่ยวด้วยครับทางนะครับมาอันนี้คือทางลงนะครับ ครับ อ่ะอันนี้เราจะเดินเวียนสามรอบนะครับเดี๋ยวก็จะเข้าไปด้านในกัน โน่นนะครับตรงโน้นเลย สามารถเดินไปชมวิวได้เดี๋ยวเราจะพาไปดูครับเดี๋ยวเวียนให้ ตอนนี้ก็ครบสามรอบแล้วนะครับ เรากราบพระครับไหว้พระ นะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูด้านในนะครับ หลังจากที่เวียนสามรอบแล้วก็ตีฆ้องนะครับผมให้ ได้ยินกังวานไปทั่วนะครับ นี่นะ นี่ครับด้านใน ครับสวยมากนะครับองค์นี้ อันนี้คือด้านในนะครับ หลังจากที่ได้ได้ กราบไหว้พระเสร็จนะครับ ร่มรื่นดีบรรยากาศครับเย็นสบายนะครับผม นี่ มีทำบุญนะครับหยอดเหรียญ เนี่ยนะครับหลังจากไหว้พระเสร็จแล้วนะครับ เราจะออกมาด้านนอกดูนะครับอันนี้เป็นจุดชมวิวนะครับ สวยมากนะครับผมบอกเลยว่าสวยมาก จะมีทางลงทางขึ้นน้ำตรงนี้ นะครับเป็นศาลาที่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูนะครับ ทางนู้นก็ขึ้นไม่ได้นะครับตรงนู้นนะจุดนะ นู่นนะครับเห็นไร่นานะครับตรงนู้นเลย
เป็นยาไปทันแต่มันชัน สูงนี่นะ
นี่นะ นี่ครับ เป็นจุดชมวิวนะครับสวยมากนะครับ นี่นะครับ
ไอ้บอกว่าจัดทานนี่
โอ้ ยสูงมากเลยครับ สูงมาก
แม่นแม่นไม่ไทย
เอาไปอีกวะเนี่ย
นู่นนะ
โอ้ยเสียว
บรรยากาศร่มรื่นนะครับ นี่ครับยูทูบเบอร์เรานะครับ ดูนะ วิว <laughs> นะครับผมวิวนะครับ สวยมาก
โอ้คือถนนด้วย
นี่นะครับ นี่คืออะไรนะไปแล้ว <laughs> อันนี้คือชั้นสองนะครับ ก็จะเป็นชั้นเป็นชั้นนะ
คือหนูนอนก่อน
เขาเจ้าเพิ่งเฮ็ดอันนี้เสร็จ เพิ่งเฮ็ดพญานาคอันองค์
อ๋อ
เฮ็ดเสร็จ แบบว่าต่อ
ครับ เดี๋ยวเราจะเดินลงข้างล่างนะครับ สวยนะครับ พญานาคสร้างได้สวยมากนะครับ สวยมากนะครับ นี่ครับสองขั้นด้วยตรงนี้บันได เราจะนับดูบันไดนะครับ ว่ามีทั้งหมดนะครับ กี่ กี่ขั้น โอ้ นะครับ ตรงนี้ก็สวยนะครับ ข้างบน ข้างบนนะครับ อันนี้เป็นพญานาคนะครับ อ่าสิ้นสุดตรงนี้เจ็ดสิบห้านะครับ ยังไม่นับนะครับเดี๋ยวจะพา ขึ้นไปข้างบนต่อนะครับ
ดอกไม้สวยมาก
กำลังก่อสร้างนะครับ นี่เลย สวยนะครับ อุ้ยเดินขึ้นมาแค่นี้ครับก็เหนื่อยแล้วนะครับ <laughs> ตรงนี้นะครับเป็นจุดเช็คอินหรือเปล่าครับ นะครับ นี่เลยหนองวัวซออุดรธานี ผาสามแผ่นดินเขาช่องชาดนะครับ เห็นนะครับ ตัวนี้กำลัง นะครับ ปั้นพระพุทธรูปนะครับ โดยช่างที่มีฝีมือนะครับ สวยมากนะครับ นี่นะครับ วิวนะครับผมสวยเป็นภูเขานะครับนู่นเลย โอ้ยสวยมาก
เที่ยว
นะเดี๋ยว สามารถถ่ายรูปได้นะครับแต่ต้องระวังนะเป็นหน้าผานะครับลงไปข้างล่าง เนี่ยคือต้องระวังเป็นหน้าผาแบบนี้นะครับ
เอา
เนี่ยครับติดตามชีวิต <laughs> วันนี้เที่ยวจริงๆนะ นะครับมีการถ่ายรูปนี่เลยครับนู่นเลย เช็คอินได้นะครับผมมาถ่ายรูปได้แถวๆนี้สวยๆเลย ครับเดี๋ยวจะเดินลงนะแต่ต้องระวังนะอันนี้อันตราย นะครับทางลง
โอ้ยสองวัดก็คุ้มแล้วเนี่ย <laughs> เพิ่นบอกว่าเขามองจากอันนี้นะไป
เป็นห้องงามแล้วเห็นถนน
โอ้โหปวดขาเลยครับเดินขึ้นเดินลง
เหมือน
รถวิ่งมาก
เหมือนเขาอยู่บนดอยเดินมองลงไป
สวยนะครับนี่แหละเนี่ยต้องประคองแม่นะครับเดินนะครับนี่เลย
อันกับ
<laughs> ทางมันชันมากนะถอดรองเท้าด้วยนะ
ไป
เชียงใหม่
ไปแม่นไป
ถอดรองเท้าเดินนะครับ
อ๋อ
ยูทูบเบอร์เรานะครับ <laughs> คือคนละหนึ่งบาท
เอาได้ถอดรองเท้า นะแม่บ่หนาวปานใด
ถ้าเป็น
<laughs> นี่ครับนี่ถึงแล้วนะครับนี่อ่า
แต่ทางแคบ
ไป นี่ครับเรียบร้อยนะครับผม กับการมาเที่ยววัดนี้นะครับสวยมากนะครับผมนี่เลย
ๆแล้วเราบอก
ครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจบทริปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะได้ กลับบ้านนะครับผมสำหรับทริปนี้
เดี๋ยวเขา
ปั่นมาเลย
เอาหมาเอาทุกตัว โอ้กินเบิดได้กินทุกอันแล้ว
เนี่ยหมูป่าครับผมหมูป่าก่อนกลับครับ เนี่ย
พี่เด๋พี่เด๋
ไก่ปลาหมูปลาเอามาก็อยากกินหมูก็อยากกิน
นู่นนะครับให้อาหารไก่นะครับเนี่ย
ไอ้ตมตม
ก็ไก่ร้าย
หมาหมากะยากเด้
เนี่ยหมูป่ากินข้าวนะครับกินข้าวญี่ปุ่นนะครับ
นี่ไก่กะยาก
นี่ครับ หมูป่ากินข้าวชูชีนะครับ <laughs> นี่นะครับนี่ครับชูชีนะครับดูครับ เนี่ย โอ้
นี่อ้าปากขึ้นอีกไหมนี่นี่ข้างหลังนี่
มีไหมนี่
ไก่
เนี่ย
ก็เห็นว่า
ไก่
อ่ะ
อย่านั่นเด้อจะเก็บตัวมือได้หมา
ไอ้วุ้นเข้าไปไกลๆเดี๋ยวมัน อันนั้น มีแต่ตม
อืมอย่างสลายก็กิน
ไปครับเรียบร้อยครับผมให้อาหารหมูให้อาหารไก่ให้อาหารหมาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวกลับนะครับผมทำบุญเรียบร้อยนะเนี่ย มาเที่ยวกันนะครับผมวันนี้ ไป สำหรับทริปนี้นะครับผม เรียบร้อยครับผมกลับแล้ว